สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้มาจับรายชื่อนะครับ หาผู้โชคดีที่ได้ร่วมกิจกรรมนะฮะร่วมสนุกส่งท้ายปี 2559 กับทั้งเพจ PDAMobiz นะครับ รอบนี้ก็เป็นรอบที่ 2 แล้วนะครับ หลังจากทางรอบแรกนะฮะทางเพจเราแจกลำโพงบลูทูธนะครับ JBL Go กันไปแล้วนะฮะสำหรับรอบ 2 ก็จะเป็นตัวหูฟังนะฮะยี่ห้อชัวในรุ่น SRH นะครับ114นะครับมูลค่า 1,990 บาทนะครับตัวนี้เลยนะฮะเป็นของใหม่นะครับ ยังไม่ได้แกะออกมาจากกล่องนะฮะ วิธีการจับรายชื่อก็จะใช้วิธีเดิมนะครับทำผ่านตัวโปรแกรมนั่นเองนะฮะ Random นะฮะ ตัวรายชื่อนะครับผมทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับรับรองว่าไม่มีตกหล่นแต่อย่างใดนะครับ ก็จะมีเฉพาะบางท่านนะครับที่ไม่ทำตามกติกานะฮะอย่างเช่นไม่ใส่แฮชแท็กนะครับผมก็ขออนุญาตตัดรายชื่อออกไปนะครับเพื่อให้เกิดความยุติธรรมกับเพื่อนๆที่ทำถูกกติกานั่นเองนะฮะ โอเคครับผมมาทำการจับรายชื่อกันเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะฮะ โอเคครับ น่าจะเป็นคุณอัธพลนะฮะ เดี๋ยวทางเราจะติดต่อไปนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่พลาดไปในรอบนี้ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับเดี๋ยวมีของแจกเรื่อยๆนะครับโอเคครับผมก็ขอขอบคุณนะครับทุกๆท่านนะครับที่มาร่วมสนุกกับทางเพจ PDAMobiz ของเรานะครับสวัสดีครับ